สวัสดีครับพ่อปั๊มอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
ห่างหายกันไปนานเพราะหาอะไรไม่ได้เลย
<laughs>
<laughs> โอเดนย่าก็หายสาบสูญไปเลย
มาเยอะมากเวอร์
จองเขาเรียกนะจองออนไลน์กี่รอบอะ3 4 5 6 7 8 9เหมือน10กว่ารอบแล้วมั้งรอบละ10กว่ารอบหลังเนี่ยปลาหมึกจองไม่ได้เลย
ไม่เคยทันไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเลยเหมือนพอรู้เรื่องที่อ้าวหมดแล้ว
อา
พอรู้ที่อ้าวหมดแล้วเหมือนล่าสุดที่เขาจองกันแค่ว่าอะไรนะวันหนึ่ง3รอบ4รอบอะไรอย่างเงี้ย
อู้
เรายังแบบเอ้ยรู้รอบแรกเอาไม่ทันละไปแปลมาอ้าวผู้หอกจองรอบ2แล้วอ้าวไม่ทันเลยกับเขาสักที
แต่เมื่อวานก็โชคดีนะไปได้มา8 ห่อใช่ไหม
นี่ ห่อนี่ไงใช่8 ห่อ
นี่
จะมีคนบอกที่เหมือนแบบว่าโอ้โหเวลาซื้อกันก็ซื้อกันหมดเราก็อยากจะแบ่งนะแต่เราจะแบ่งยังไงอ่ะ เพราะถ้าเกิดเราซื้อมาเนี่ยด้วยความที่เราโปรอ่ะเราหยิบปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้ว่าซองไหนอ่ะมันเป็นวิบวับ
<laughs> เออ จริงเหรอ
จริงแล้วถ้าเหลือไว้ก็เหมือนจะคนโดนว่าหุ้ยเหลือแต่ใบธรรมดาทิ้งไว้
อ่ะนะ
เราก็เลยเอามาหมด
เหรอ
เนี่ยจริงๆนี่ป้าหมึกก็รู้นะเนี่ยว่าซองไหนเป็นซองวิบวับ
โอเค อืมอืม
เนี่ยอันนี้วิบวับ
ลองเปิดดูแยกไว้เบจิต้านี่ใช่ไหม
นี่ดูไม่ได้เลยเดี๋ยวเบจิต้านี่มีใบเดียวด้วยวันนี้อ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวไว้ได้เลยนี่ยังไม่เคยแกะนะ
อืม
แหมเรารู้อยู่แล้วเหมือนคราวที่แล้วอ่ะพวกคว่ำมาหมดแล้วหงายมาอันเดียวเรายังคิดว่าเฮ้ยลองยูย้อนคลิปเก่าได้เราคิดว่าเฮ้ยSR หรือเปล่าวะความรู้สึกมันไม่เหมือนกันเลย
อืม
แหมโดนหลอกพวกเล่นใส่คว่ำมาแล้วอันนี้ใส่เขาเรียกนะใส่หงายมาแหมหลอกกันได้
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแกะกันเลยดีกว่า
ใช่เห็นป่ะมันเหมือนถ้าเกิดว่าหมึกซื้อนะต้องซื้อหมดอยู่แล้วเพราะถ้าเหลือก็จะเหลือแต่ใบธรรมดาไว้
จ้า
จะว่าเราใจร้ายอีกเนาะ เราก็เลยพยายามแบบ ไม่รู้จะทำยังไง เหลือไว้ก็ไม่ได้เหลือไว้ก็น่าเกลียดอีกด้วยความที่เราเก่ง
มาดูกันซองแรกเราจะได้อะไรจ้า
ซองแรก เฮ้ยซองแรกไปธรรมดาก็พอยังไม่ครบเลย
ได้เช็คบ้างไหมเนี่ยว่าเรา
เช็คอยู่ขาดอยู่ประมาณ6ใบ
6ใบไอ้94แบบอะนะ
ใช่ใช่โอ้ไม่มาถึง94นะ เดี๋ยวไปคิดว่าชุดใหญ่โอ้ยปลาหมึกนี่100กว่าเลย140กว่าเปล่าหมายถึงแค่94ใบธรรมดา
<laughs> หมายถึงการ์ดเอ็นธรรมดานะ
ใช่การ์ดเอ็นธรรมดานี่ทำหมดแล้วทำหมดแล้ว
ว้า ผู้เฒ่าเต่านี้เยอะมากเลยนะ
เดี๋ยวปิดพัดลมก่อนลืมปิดโอ้โหปิว
ผู้เฒ่าเต่าเรานี่คุ้นเคยมากเลยนะ
ใช่ใช่ผู้เฒ่าเต่าชอบเราได้มาเยอะ
อืม
นี่โอ้โห วิบวิบเฮ้ยแต่ไม่แน่นะ
ไม่แน่อะไรอะ
นี่ดูดิความมาอาจจะมีแบบว่าวิบวับมากกว่า1ใบหรือเปล่า
จริงเปล่า
พอเราจับพออันนู้นใช่
ถ้างั้นก็โชคดีอะดิอือหือ
เราจับอันนี้ว่าเฮ้ยเนี่ยใช่แล้วเราก็ไม่ได้ดูอันอื่นนะเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่แน่เราก็อาจจะคว่ำมาแบบเหมือนคราวที่แล้วก็ได้
อ่ะดู อีกใบหนึ่งอ่ะอีกใบหนึ่งอ่ะ
<laughs> อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง อ๋อ
ใช
เขาคว่ำมาธรรมดา
่
<laughs> แหมคิดเข้าข้างตัวเองก็เผื่อมันจะมีเกินหนึ่ง
อย่าพูดให้ลุ้นไป
เดี๋ยวพูดให้ลุ้นไปนี่แวบ นี่คนลุ้นดูความตาแตกของป้าหมึกเนี่ยว่าเอ๊ะจะเลือกถูกหรือเปล่า
อ่า
แหมซองนี้ดูดิแพ็คนี้เป็นอะไรเนี่ยคว่ำมาหมดเลยแหม จะให้เรามาลุ้นอย่างนี้เหรอ
นี่ก็มีหมดแล้ว
มีหมดแล้วมีหมดแล้ว
โอ้ยนี่ซ้ำด้วย ซ้ำกันเองด้วย
ซ้ำกันเองด้วยวางไว้นี่
อืม
แหมอ้าวซองตกอยู่ข้างล่างครับตัดชวับ
น่าจะรอบสุดท้ายของปีนี้แล้วมั้งที่มีโอกาสได้ลุ้น
ใช่ หมดละนี่ทีนี้คงใส่ต้องใส่บรรดาเพื่อนฝูงแล้วล่ะ หาซื้อเองไม่ได้
เพราะเขาบอกว่าแค่เดือนธันวาใช่ไหม
ใช่ แหวบแหม มีแล้วพิโกโล
มาต่อสิต่อ
ต่อไหมชอบกดเลยนึกว่าเป็นก้อตัวเก่าไงตัวเก่าที่ขาข้างนี้มันหักไงคราวที่แล้วอ๋อไม่มันพอดีมันเอียงอยู่ตรงนี้พอดีด้วย
อืม
โอ้ เหลือ4 ซองแวบ ชึ่งเห็นไหม โอ้โหมีหมดแล้ว เอ็นก็ยังไม่ครบเลยนี่ถ้าหาซื้อครบเองนี่มันโคตรยากเลยนะ
อ่า ยากนะ
โอ้ยากมากเพราะว่า94แบบเฉพาะเอ็นอย่างเดียวเนี่ยซื้อให้ครบยังยากเลยบางคนบอกว่ายังเคยเจอไม่ถึงเลยอะ
แค่ขนมก็หายากแล้ว
ใช่แหมดูดิมาอีกแล้ว
ธรรมดา
เฮ้ยวิ่งแบบเนี้ยอ๋อธรรมดา
ไม่วิ่ง
แหมเราก็นึกว่าจะวิ่งเอ้ย
เฮ้ย
<laughs> อุ้ย ป้ามึงหยิบผิดเหรอ
ไม่แน่นะเว้ย
เดี๋ยวเขากล่าวว่าอย่างเงี้ยใช่เนี่ยอันอื่นไม่รู้
อันนี้คือตอนใบนี้ใช่ไหมที่คิดว่าเป็นวิงวิงเบจิต้า
วิ่งใช่ใช่เอ้ยมีใบนี้ซะงั้น
เฮ้ยเราอาจจะมีหลายใบก็ได้นะอันนี้เป็นอะไร
แถมเป็นทองด้วย SR ด้วย โอ
สุดย้อด โอ้ย ได้ SR มาหนึ่งใบจ้า
โอ้โห
อันนี้ไม่ได้แบบว่าตั้งใจ
นี่
ไม่ได้คิด ไม่ใช่ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้คิดว่าจะได้ SR เลยนะเนี่ย
ใช่นี่โดนนี่โดนหัวเราะเยาะแล้วเนี่ยว่าป้าหมึกต้องเลือกผิดแน่เลย
ไม่ อันนี้มันอาจจะเป็น SR อีกก็ได้
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ดู
หรือเป็นการ์ดอะไรนะ การ์ด R
การ์ด R อุ้ยหรือเป็น SSR ใส่แสบมาอ๋อ
ถ้าได้ก็ดีนะ
เอ้ลุ้นลุ้นเย
เป็นของขวัญ้ปีใหม่กันเลยทีเดียว
นี่อ่ะดูซองนี้เราจับแล้วว่าใช่นี่ถ้าเกิดไม่ใช่นะวิตายแล้วเขิน โดนหลอกแน่เลย
มา
แม่เฮ้ยแต่เราว่าเราไม่เคยพลาดนะจับดูไม่ค่อยผิดหรอก
อ่ะลุ้นลุ้น
มันจะผิดได้ยังไงวะ
จะได้ไหม จะได้ไหม
ไม่
ได้อะไร การ์ด N
N Y การ์ด N เนี่ยดูอันนี้ซิ
N
Y N กูค่ะ
ไม่ได้จ้าเดาผิด
Y อุ้ยอ่อนนะอ่อนเดาผิดโถเอ้ยนี่อุตส่าห์ว่าจะนั่นเลยเนี่ย
เออ
อุ้ยถ้าเกิดซื้อใส่ซื้อผิดได้นะคราวหลังเราซื้อทิ้งไว้มั่งก็ได้
เออใช่ซื้อยกแพ็คแหละดีแล้ว
ดีแล้ว <laughs> โอ้ยผลประกอบการเป็นที่น่าพอใจ
นี่ ได้อะไรนะ SR ใช่ไหม
ได้ R ได้ SR
โอ๊ย สับสน
มันงงไปหมดแล้วงงไปหมด
ใช่ นี
นี่่
ถือว่าผลประกอบการดีเยี่ยมนะ
ใช่ใช่อุ้ยเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดถามชื่อเลยตอบผิดนะเนี่ย
ฮะ
เมื่อกี้มองเป็นทั้งเฉยเลยงง
อันนี้เป็นอะไรโกฮัง
โกฮาง
นี่ จ้า
จ้าโอ้ โกฮัง
ของขวัญปีใหม่เราได้มาแล้วล่ะ
ของขวัญปีใหม่ ตัวนี้ยังไม่มีด้วย
อือฮึ
แต่ไม่มีผลหรอกเพราะไงก็ไม่ครบ
ใช่ เอาไว้ไปแลกการ์ดเอ็นแล้วกัน
โอ้ยกรักเองนะอุ้ยตายเลยเดี๋ยว inbox แตกเลยเนี่ยไม่แลกหรอกบาเดี๋ยวเก็บไว้
อ่ะ ป่ะ
ไปไหนไปหาต่อเพราะงั้นก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe ป้าหมึกด้วยนะครับ
คร
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย
ับ บ๊ายบาย